ปูไข่ดอง
คุณจุนไปปูละข้ามฟากไปปูละโอ้โห เฮ้ยแปลกเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้จะเปรี้ยวโดดเลย
เลยใช่ไหมที่
นะ
โอ้โห
หนึ่งกระดองพอดีเลย
นี่คือเนื้อปูกันทั้งหมดในนี้
นี่คือ
เหรอ
ไข่ด้วย
ตายตายตาย
หนึ่งกระดองพอดีถูกเลยไหม อันนี้เลย
ต้องเป็นแบบนี้นะ
วันนี้อยากกินกุ้งแม่น้ำมาก
ครับ
เดี๋ยววันนี้ถิ่นใครรู้หรือเปล่า
เฮ้ย
ใครครับ
คุณอย่าบอกนะว่าพี่ห้าวหนาน
มาด้วยครับ
วันนี้หัวหน้าแก๊งเรามาด้วย
หัวหน้าแก๊งเรามาด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเปอร์อาด้วย
สวัสดีครับ
ห้าวหนามไม่มาเมียนะห้าวหนี
ครับ
เอาดิโหถึงกับฉากหลบไปเลย
ครับ
เจอรัศมี
เอาเราต้อง
ไม่รู้
บทบัง
ให้กับรัศมีกับอาจารย์หน่อย
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยใกล้หน่อยใกล้
ครัวบุษบันที่นี่ทำไมต้องเป็นที่นี่พี่
ครัวบุษบันทำไมต้องเป็นที่นี่ อาหารเขาสดไง
อ่าใช่ไหม
แล้วกุ้งเนี่ยเพิ่งขึ้นจากแม่น้ำเลยนะเนี่ย
อืม
เมื่อเช้านี้เขาเอา
คุณอาเพิ่งลงไปช่วยจับเมื่อกี้เลย
ไม่เขาเอาแรงงานต่างด้าวไปช้อนอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
เอามาถึงยังไม่ทันกินเขาหางานให้เขาซะ
เห็นอยู่
ต่างด้าวอย่างถูกกฎหมาย
แล้ว อ๋อ โอเค
คนท้องถิ่นยังการันตีความสดขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละเมนูนั้นสดสมชื่อแค่ไหน
อืม
ก็ได้ยินว่ากุ้งแม่น้ำมีตัวใหญ่เท่าแขนเลยมั้งเนี่ย
อ่า
โอ้
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่มีหลายไซส์ให้เลือก
แต่พวกเราไม่ได้แดกหรอก
เพราะว่า
เขาส่งนอกหมดตัวต้อง
เอาไว้เดี๋ยวเราสี่คนไปพิสูจน์กันดีกว่า
โอเค
ว่าสดแค่ไหนครับ
จ้ะ
ไหนบอกว่านิดเดียวไงวิ
ตอนแรกเนี่ยสั่งเขาไว้ว่าจะเอากุ้งเผาเฉยๆพอดีเขาเห็นพี่เล็กมาด้วยเขาก็เลยโอ้โหมากับหัวหน้าแก๊งทั้งทีจัดเต็มเลยแบบ
กุ้งเผาอย่างเดียว มากับหัวหน้าแก๊งทั้งที
นี่ถือว่าเป็นบุญปากของพวกมึง
<laughs> ถามพี่เล็กก่อนแวบแรกนี่เตะตาจานไหนบ้างครับ
ต้องเตะไอ้นี่ดิ
ใช่ไหม
นี่มากับแม่น้ำต้องกุ้งแม่น้ำแล้ว
ตัวเท่าหน้าเลยครับ
อ่ะ
แล้วก็ข้าวผัด
ข้าวผัดกากหมู
กากหมู อันนี้ก็เอามากินเป็นแบบข้าว
จัด รสชาติดั้งเดิมของเขาก่อนเลย ต้องมีนี่ติ่งมีติ่ง
กากหมู
กากหมูขึ้นมานิดนึง
กลิ่นผ่านนะ หอมนะ
หน้าตารสชาติมันต่างกัน
ดูจืดๆใช่ไหมพี่เล็กแต่กินแล้วมันรู้สึกแบบ
อืม อืม
มันกลมกล่อม
เดี๋ยวก่อนผมขอลองของกินเล่นก่อน
อ่า
ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ
โอ้อย่างกรอบ
เหรอเฮ้ยจริงเปล่าวะ
ต้องจิ้มไหม
ไหนมันมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
อันเนี้ยเมนูแกล้มเก๊กฮวย
อือหืออือ
ต้องจิ้มไหม
ไม่ต้องจิ้ม
หือ อือหือ แก้มเก๊กฮวยอุรุกวัยนี่แม่งใช่เลย
ใช่ไหม
เพราะเขาผ่านการปรุงรสแบบ
นะ
อืม
ไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งสิ้นครับ
นะมันมี
โอ้อันเนี้ยกินเล่นแบบผมว่าผมชอบอันนี้เลยอ่ะ
มันมีความเค็มๆมันๆในตัวด้วยนะ
อืม
ครบรส
อันนี้โอ้โหสบายเลยกับแก้ม
โดนโดนโดน
อ่ะ
เพลิน
น้องรออยู่นานแล้ว
น้องเว้าว
<laughs>
อนพี่มานานแล้ว
เป็นบุญของพวกเรา
อ่า
ไอ้สองตัวนี้ไม่กินกุ้ง
ผมกินพี่อันนี้
นี่เลย
ฮะ
กินไม่กิน
<laughs>
เหรอ
<laughs> ผมกิน
อันนี้
แต่มึงอยู่
ผมยกโควต้าให้
เดี๋ยวผมกับไอ้พัดแบ่งกันคนละครึ่งอันนี้นี่
เหรอ
ของพี่คนเดียวเลย
เหรอ
พี่คนเดียวเลยเต็ม
แต่พัดท่าทางจะเบื่อแล้วอยู่บางน้ำน่าจะกินเยอะนะ
น้ำจิ้ม
ใช่ไหม
จิ้ม
โอ้ย
พริกน้ำปลาด้วยไหมพี่หรือไม่ต้อง
เออไม่
เอาว่าแค่พี่เล็กหั่นอ่ะผมยังรู้เลยว่าสด
เด้ง
อ่า
เด้งมากเลย
โอ้โหมันด้วยเหรอ
มันใช่มันต้อง
มัน ของกินมันด้วย
ข้าวคลุกมันกุ้งนะโคตรอร่อยเลย
ลองไม่จิ้มไหมลองแบบไม่จิ้มไหมโชว์กล้องหน่อยสิ งับ
อ่ะของผมอะไม่ต้องกินกับข้าวหรอก
เนื้อเลยฮะ
เต็มปากเต็มคำ
เป็นไงกุ้งแม่น้ำที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้อะ ถูกเลยไหม
อันนี้เลย
ต้องเป็นแบบนี้นะ
แบบ
เอาไปเป็นปลาช่อนลุยสวนแล้วกันครับแล้วที่นี่เขามากับเม็ดมะม่วง
นี่
กินกุ้งไม่ได้อะนะ
คนนี้จะเทสความเผ็ดได้ในระดับหนึ่งเพราะคนนี้ก็กินเผ็ดไม่เก่งเท่าไหร่
อ่า
ได้พี่เล็ก
เหรอ
ผมไม่กินเผ็ดแต่ผมกินได้
พอได้ใช่ไหม
แต่ความเข้มข้นอะเข้มข้นมาก
ลองขอลอง
อ่า
ขอพิสูจน์อีกสักคนหนึ่งว่าเป็นยังไงคือดมจากกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันเป็นกลิ่นพริกไง
อร่อยอร่อย
เหรอ
เราก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันน่าจะเผ็ดเว้ย
อืม
เป็นไงพี่เล็กกินได้
เผ็ดไหมไม่เท่า
ใช่ไหม เรา
นิดหน่อย
ไหร่นะ
บอกแล้วว่าไม่เผ็ด
นิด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 
อะไรลองดิ
นี่หัวหน้าแก๊งเรา
ปูไข่ดอง
เผ็ดเปล่าวะ
ปลาช่อนลุยสวน
รสจัดดีเผ็ดนะเผ็ดแต่เผ็ดรับ
รส
เผ็ดแบบ
ได้
เผ็ดเราบอกรับได้
รับได้
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดอง
คุณจุนไปปูแล้วข้ามฟากไปปูแล้วโอ้โห
นี่ดูไข่
คนนี้ของโปรดของถนัดเลยแทะปูแทะอะไรนี่ต้องคนนี้เลย
อันนี้ถือว่าจัดจ้านแต่พี่เล็กกับแนทกินได้
มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ผมว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบโอ้โหแบบถึงจะทนไม่ไหวนะ
ยังไงดีครับพี่เล็กเขาทักมาขนาดนี้แล้วเราจะลอง
ลองดู
มา
ไหม
จะจัดเมกระดองดู เพราะไม่อยากแทะ
นี่หนึ่งกระดองพอดีเลย
โอ้โห นี่คือเนื้อปูมันทั้งหมดในนี้
นี่คือ
เหรอ
ไข่ด้วย
ตายตายตาย
หนึ่งกระดองพอดี เลือกกินได้สบาย
เผ็ดกว่านี้ไหมบะช่อนปะ
ปลาทอดเผ็ดกว่านะ
โอ้โหเดี๋ยว เหรอ
ผมแนะนำอีกหนึ่ง combination หนึ่งแล้วกันไข่ปูมาอย่างนี้นะกินกับข้าวผัด
เออ
นี่
ได้
เป็น combination นี้ใครอยากลอง
เนี่ยได้ โหนี่เยอะมากเลยนะ
ไม่เผ็ดอย่างที่คิดนะเมื่อกี้ผมกินพริกเข้าไปหมดเลยนะพี่
เหรอ ลองดิโหนี่ไข่ล้วนๆเลยอะ
อืม
อืม
เป็นไงครับพี่เล็กไม่เผ็ดนะหรือว่าก็หน่อยๆ
ไอ้นี่เผ็ดกว่า
อันไหนเผ็ดกว่า
ไปกว่ามั้ย
อันนี้เผ็ดกว่
อืม
แต่กินแล้วสดชื่นเนาะ
า อืม
แกงอยู่ที่หน้าทุกคนละ
อ่า
แบ่งๆกันชิมไป ของผมกับพี่จุนเป็นแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดอง
อือหือ
ของพี่เล็กกับพี่พัดเป็นแกงรันจวนพี่เล็กเคยทานมาก่อนไหมครับแกงรันจวน
เดี๋ยว
ไม่เคย
เปรี้ยว
ครั้งแรกเป็นไงครับแกงรันจวน
หอมเครื่องเทศ
เปรี้ยวนำเผ็ด
เปรี้ยวไม่มาก
ต่อไปเราลอง แกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองโอ้โห
ได้ ใครไม่ทานเผ็ด
กินได้
อย่างพี่เล็ก จ
อย่า
เหรอ
ะจี๊ดจ๊าดกว่าอันนี้
โอ้
อ่ะ
อ๋อจะเผ็ดกว่า
ถือว่าจี๊ดจ๊าดกว่า
แน่นอน
แค่คำแรกเนี่ย
โหเผ็ด
แสบซ่านปากแล้ว
แกงเหลืองไง
อันนี้จะแสบซ่านในปาก
มันคล้ายๆแกงเลียงแต่รสจัดจ้านกว่าแล้วก็มีเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นของใบโหระพาจัด
อืม
ไม่น่าจะเป็นเมนูที่หากินง่ายนะ
อืม
มันมีผสมเหมือนอะไรกระปุกกะปิลงไปไหมพี่เล็ก
คล้าย
ใช่ไหมเพราะสีมันดูเหมือนแบบมีผสมไปทางกะปิหน่อยๆด้วยนะ
ๆน่าจะคิดว่านะน่าจะมี
กระดองกินง่ายสุดพี่
เหรออ่ะลองดิเขาว่าเผ็ดแต่แกงเหลืองมันต้องเผ็ดอยู่แล้วพริกเหลืองมันเผ็ดไง อืม
อู้เหงื่อมาเลยนะ
มาแล้วมันจะร้อนลิ้นแล้วนะ
ใช่ใช่มันจะเริ่มร้อนๆลิ้นอย่างรวดเร็ว
ไหนดูดิลิ้นร้อนป่ะ
เฮ้ยแปลกเลยอ่ะ
ใช่ไหม มันสดชื่นอ่ะ
มันเหมือนต้มส้มผสมต้มแซ่บอะไรประมาณเนี้ยแต่บอกไม่ถูกว่าเหมือนอะไรอ่ะ
ใครที่ชอบสายต้มแซ่บ
เออ
อันเนี้ยได้เลย
ใช่อ๋อ
เหลืออะไรที่เรายังไม่ลอง
ทีนี้เหลือสองเมนูเหลือสองเมนูใส่บัว
สายบัว
สายบัวกุ้งอ่ะใครต้องไม่จุดแล้วล่ะ
เอาอันนี้ให้ก่อน
นี่ถ้าไม่มีปลาไม่มีปูวันนี้ผมเหงา
ง่ายๆแค่นี้ก็เห็นรสชาติแล้ว
กินไม่ได้
เลยนะเหงาเลยเนี่ย
มานั่งมานั่งเฉยๆคือเมนูผักไงพี่
อ่ะไหนลองดิ
มันก็จะ feel คล้ายๆเรากินแบบ
กินผักอ่ะ กินผักตัด
กะหล่ำผัดน้ำปลาทรง
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
เหรอ
ประมาณนั้น
สายบัวใช่ไหม
มันจะได้ feel นั้น
อืม
ใช่ไหมกรึบๆด้วยนะนี่ผมได้ยินเสียงกรึบ
อืมอร่อยว่ะ อันนั้นคืออะไรวะ
ต้มโคล้ง
โอ้อันนั้นก็น่าจะแซ่บแหละฟังจากชื่อแล้ว
ที่บอกปลานี่อ่อนจำศีลใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นปลาช่อน
เป็น ปลาช่อน
อ๋อ
นะมึงล่อตรงคอมาแล้วเอาก้างมาวางยากูไหมเนี่ย
<laughs>
ฮะ
ต้มโคล้งนี่มันต้องเปรี้ยวๆนะ
เออ
อันนี้จะเปรี้ยวโดดเลย
เลยใช่ไหม
นะ
เปรี้ยว
อันนี้ผมรู้สึกอันนี้
ต้มโคล้งมันต้องเปรี้ยวอยู่แล้ว
เหรออันไหน
เปรี้ยวโดดถ้าเทียบกับอันอื่น
ต้มโคล้งเหรอ
เออต้มโคล้งมันต้องเปรี้ยวอยู่แล้ว
เปรี้ยวโดดเลย
เหรอ
กินไปกินมาเนี่ย รู้สึกเริ่มเหงื่อแตกทุกคนแล้วนะ
เห็นไหม
ปลาบ้าง
หลังจากที่ออกลายสติกเกอร์ของสมเล็กมา2ชุดแล้วนะครับชุดที่3ออกมาแล้วตามคำเรียกร้องไม่อารมณ์เต็มๆของอาจารย์คงถ้าไม่อยากตกเทรนด์รีบเข้าไปโหลดด่วนเลยนะครับ เวลานี้รายการอร่อยหลบในเรามี Line Official แล้วนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาเลยครับอยากได้อะไรบอกมา ก่อนจะสรุปว่าใคร
อืม
ถูกปากเมนูไหนเนี่ย
อ่า
ครับ
อยากรู้ไหมวันนี้มาเพราะอะไร
อ่ะ
นั่นแหละพี่
นั่นสิ เพราะว่า
คิดว่าไงอ่ะลองเดาใจหน่อยดิ
มีเมนูที่ต้องบอกว่า อ่ะใครเห็นน่ะก็ต้องอยากทานอ่ะ ในความรู้สึกผมนะ
ผมคิดว่ามาเพราะใกล้บ้าน
มาเพราะแฟนๆเรียกร้องหนักมาก
อ่า
พวกมึงนี่กอขอคอนี่มันต้องมีข้องงอ
ถูกทุกข้อหรอ
ข้องอคือ
นะ
ถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อ
อ่ะโอเคทีนี้มาสรุปกันว่าใครชอบเมนูไหนบ้าง
ผมชอบอันนี้ มากที่สุดเพราะว่ามันเราถูกใจกับรสชาติแบบนี้อยู่แล้วผมเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดในระดับหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะผมมั่นใจว่าหลายๆคนทายไม่ถูก
ชอบ
เดี๋ยวขอทาย
ทายไม่ถูก
ว่าอันนี้
อันนี้
ไม่ก็อันนู้นอ่ะ
ผมทายข้าวผัด ข้าวผัด
เหรอ
ตอบ
ผมทายรากบัว
อืม
ของไอ้แนทครับ
เหรอ
ข้าวผัดกากหมู
เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผม
เห็นเขาบอกแต่แรก
อ่ะคราวนี้ผมนะเรียงมา
ต่อไป พี่พัดเอาเริ่มจากทายง่ายไปทายยากผมว่ารันจวน
พี่พาร์ทเหรอ ผมว่ารันจวน
เหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องรันจวนเซอร์ไพรส์มากที่สุดเลยผมว่ารสชาติโคตรกลมกล่อมคือนึกไม่ถึงว่าจะเป็นรสชาติแบบนี้เมนูที่สองผมว่าทุกคนทายไม่ถูก
อ่า อืม
ผมว่านี่
นี่
น่าจะใช่อ่ะมัน
อันนี้แหละ
<laughs> เราบอกแล้วเริ่มจากทายง่ายก่อน
เพราะมันโป๊ะมัน
ไอ้แนทผมทายก่อน
อ่ะ
ทาย
อันนี้
แกงรันจวนหนึ่ง
ผมก็รันจวน
อีกอัน
รันจวน1 2ปลา
ปลา
ถูกครึ่งหนึ่ง
หนึ่งคือ
รันจวน
สอง
เมนูเด็กอ้วน
อ๋อ
เมนูเด็กอ้วน
เมนูนี้ก็เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เพราะผมเป็นคนชอบกินกากหมูอยู่แล้วของพี่เล็กโอ้ยาก
พี่เล็ก ผมเดาอันนี้ผมเดารันจวน
ผมทายก็รันจวน
อีกอัน ผมเอา
ผมให้
สายบัวหนึ่งคืออะไรพี่เล็ก
รันจวน
รันจวนอ้าวสอง
แกงรันจวน
2 3เท่ากัน
เฮ้ย สามเลยเหรอ
2 3นี่
ให้ถึง 3
อ้าวถ้าถึงสาม
ให้ถึงสาม
2 3 นี่เท่ากัน
เนี่ยผมเอาสายบัวหนึ่งในนั้น สายบัวนี่ต้อง
พี่เสียดายน้อง
มีปลาอ่ะปลาต้องมี
ผมว่าสายบัวกับข้าว
คุณถูก
เออเพราะอันเนี้ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นอาการแกออกเลยอะ
ข้าว มีอีกเมนูหนึ่งบอกเลยว่าไม่ลองไม่ได้นะ
หึ มีอีกเหรอ
มี อีกเมนูหนึ่งต้องลองเลย
ทีเด็ดเลยใช่ไหม
นี่ทีเด็ดเลย ไบโอซิน
วับ
อันนี้เปล่าวะ
ใช่อันนี้แหละครับ
<laughs>
สุขภาพดีเริ่มที่ลำไส้ครับ
ไบโอซินเป็นซินไบโอติกที่ประกอบด้วยไบโอติก 15 สายพันธุ์ ทำงานร่วมกับพรีไบโอติกทำให้โปรไบโอติกเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างสมดุลในลำไส้ได้มากขึ้น เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย จำนวนชนิดและปริมาณของโปรไบโอติกหลายชนิดจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพครอบคลุม
ผู้ที่ใช้จริงประสบการณ์จริง
อ่า
ผมนี่เป็นคนที่แบบท้องแม่งโคตรผูกเลยเล่นไอ้นี่ไปเกือบหมดปกแล้วโอ้โห
เหมือนเดิม
ดีเลย
อ่า
ดีเลยปัญหาท้องผูกแม่งหมดจริง
อืม
แสดงว่ามันเข้าไป
ใช่ใช่ใช่เข้าไปช่วยลำไส้
จุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยย่อย
มื้อนี้
อืม
ราคาต้องบอกว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ย 4,700 4,700เนี่ยกุ้งอะตัวละ850นะครับ
ตกใจเหมือนกันนะอืม
ต้องบอกว่ากุ้งตัวใหญ่มากนะ
โอ้
ใช่
แล้วไข่นี่แบบโอ้โห
โหใหญ่กว่ามือ ใหญ่กว่ามือแกงรันจวนเนี่ย200เอง
โอ้200อ่ะสั่งเลย
ฮะ
200 ครับ
ไม่ถูกอ่ะ
โอ้
200ถูกราคาไม่แพงราคาไม่สูงมากินได้กับบรรยากาศแบบนี้อยู่ริมแม่น้ำ
แล้วใครกลัวว่าถ้าหน้าร้อนมันจะร้อนจะอบอ้าวเขาก็มีห้องแอร์
ใช่
อ่า
นะอยู่ตรงนั้นก็เข้าไปนั่งได้
การ comeback กลับมาแล้วก็เป็นร้านนี้ สรุปให้พวกเราฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้หายไปตั้งแต่
อืม
ไม่นานนะ 5 ปีแล้ว
โอ้ยหายไปหลายเทปแล้ว
หลายเทปหลายเทป
พี่หายไปตั้งแต่ช่วงประมาณปีที่แล้วอ่ะ
พฤศจิ
อืม
ประมาณพฤศจิกา
กาไปแล้วงานมันเข้าพอดี
อืม อืม
พี่เล็กตอนนี้ถ่ายหนังอยู่กี่เรื่องครับประมาณ
5-6 เรื่อง
โอ้โห5-6 เรื่องนี่
อันนี้ให้ทวนเรื่องกันจำชื่อไม่ได้
<laughs>
ได้
รู้สึกว่าเราทำครั้งสุดท้ายนั่นคือพฤศจิกานะ
ใช่ใช่พฤศจิกา
อืม เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นอาจารย์คงหรือพี่เล็กของเราเนี่ยมาที่ช่องเราบ่อยๆกลับมา comeback บ่อยๆก็
เข้ามาเม้น
เข้ามาคอมเมนต์กัน เอาเป็นว่าเทปนี้เราลากันไปพร้อมด้วยเสียงหัวเราะ
เสียงหัวเราะของพี่เล็ก
ของพี่เล็ก
พวกนี้มันบ้าอยู่ดีให้คนหัวเราะ
<laughs> อยู่กับคุณส้มนะครับผู้จัดการร้านครัวบุษบันสวัสดีคุณส้มครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลย
อืม
อาหารอร่อยมากครับโดยเฉพาะกุ้งโอ้โหที่เด็ดมากรายการของเราก็เลยมีเสื้อมามอบให้ครับเสื้ออร่อยหลบในของรายการ
อ่า เย่
สนับสนุนโดยเสื้อยืดยืนพื้นนะครับ
ไม่ย้วย
ไม่ยืดไม่ย้วย
ไม่ยืดไม่ย้วยปรึ๊บปรึ๊บ
ครับ
การที่คุณผ่าตัดเนี่ย